กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงที่พอเที่ยงกำลังไลฟ์สดอยู่หันปรากฏว่า ปู19เพิ่นโทรมา พอเที่ยงกับว่าสามารถที่จะรับได้เพราะว่าไลฟ์สดอยู่ถ้าไปรับโทรศัพท์ก็จะเป็นการปิดไลฟ์สดไปเลยนะครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็ถึงว่าจบไลฟ์สดพอเที่ยงก็เลยได้โทรไปหาปู ก็ปรากฏว่าแม่นอีหลีครับท่านผู้ชม ปูว่าด่วนด่วนด่วนว่าสั่น ด่วนแนวใดน้อว่าสั่น ด่วนเพราะว่ามีเลข3ตัวมาอีกชุดหนึ่งครับผมชุดหนึ่ง ซึ่งชุดแรกปูให้เป็น191ราคา2ตัวก็เป็น15กับ79เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ191 1579ที่ปูบอกมา แต่ว่าปูช่วงที่ปูที่โทรมาช่วงพอเที่ยงกำลังไลฟ์สด หลังจากที่จบไลฟ์สดพอเที่ยงก็เลยโทรกลับไปปูก็เลยบอกว่ามีอีกชุดหนึ่งเด้อพอเที่ยง บอกท่านผู้ชมแฟนช่องแน่เพิ่นว่าเพราะว่ามีพระพุ่มเจ้าที่เพิ่นบอกเพราะปูลืมบอกพอเที่ยงว่าสั่น พอเที่ยงก็เลยถามว่าเป็นตัวไหนล่ะปูว่าสั่นปูเพิ่นก็เลยว่า192ครับผม192ซึ่งชุดแรก3ตัวนั่นจะเป็น191ชุดที่2เนี่ยเป็น192เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมจะบ่สับสนเนาะ191เป็นชุดแรกชุดที่2ที่ปูโทรมาช่วงพระเที่ยงไลฟ์สด192แล้วเลขล่างก็ยังตัวเก่าครับเป็น051กับ5ไม่เป็น05โอ้ยท่านผู้ชมเอ๋ยพอเที่ยงก็ล้นหลายเนาะเป็น50กับ51แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นปูก็บอกอยู่แล้วล่ะครับว่าให้ซื้อกลับนำ5005 5115ของปูก็บ่หลายดอกครับบ่หลายคือปูจะเน้นเป็น5005กับ5115นี่ครับปูจะเน้นเป็นเลขล่างแต่ว่าปูก็บอกว่ามีพระพุ่มเจ้าที่เพิ่นมาบอกเนาะ192 191เนาะครับท่านผู้ชมเอา วันนี้พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชม ไปฟังเสียงโทรศัพท์ที่พอเที่ยงในโทรไปหาคุณยาย270เพราะว่ามี FC หลายๆท่านเพิ่นบอกว่าบ้านเลขที่คุณยายตัวใดน้อเพิ่นว่ามันบ่แน่ได้เพราะว่ามีคนฝันว่า ได้มากินข้าวกินน้ำอยู่บ้านคุณยาย คนเต็มหนึ่งมากินข้าวอยู่กินน้ำอยู่บ้านคุณยายเนาะก็มีสองคนครับสองคนที่ฝันก็คือกันแบบนี้แล้วมาถามคุณยาย หลังจากที่ยามมื้อเช้าแล้วเพิ่นก็ยังมาถามคุณยายว่าคุณยายได้เลขตัวใดคือหนูฝันเกี่ยวกับบ้านคุณยายว่าได้มากินข้าวกินน้ำอยู่บ้านคุณยายมีคนมาเต็มหนึ่งว่าซั่น พอเที่ยงก็เลยได้โทรไปถามคุณยายอีกครั้งหนึ่ง ลากา คุณยายบ่ได้รับสายดอกครับจะเป็นป้าน้อยเป็นป้าน้อยเนาะที่เป็น ลูกหลานของคุณยายล่ะเพิ่นรับสายแล้วเพิ่นก็เว้าสู่พ่อเทืองฟังว่าบ้านเลขที่เป็นตัวใดอายุคุณยายอายุเท่าใดแต่พ่อเทืองนี่บอกไปละครับว่าอายุ 73 ปี แต่บ้านเลขที่พ่อเทืองยังบ่เคยได้ถามคุณยายจักเทื่อเนาะฉะนั้นแล้วเฮาก็ลองไปฟังเบิ่งกับป้าน้อยเลยครับว่าป้าน้อยจะบอกว่าบ้านเลขที่ของคุณยายเป็นบ้านเลขที่เท่าใด ไปฟังจากปากป้าน้อยเลยครับพ่อเทืองโทรสดๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังเลยครับ ครับท่านผู้ชมก่อนที่จะเฮาจะไปฟังจากปากป้าน้อยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะไปเลยครับไปฟังจากปากป้าน้อยเลยว่าป้าน้อยจะบอกเป็นโตใดครับผม
ค่ะ
ป้าน้อย
ค่ะ
มันบ่สุดเขาเจ้าถามอีกแล้ว
ถามว่า
เขาเจ้าถามว่าบ้านเลขที่หลายปานใดเพราะว่ามีคนฝันเกี่ยวกับคุณยายเขาอยากได้บ้านเลขที่นำ
บ้านเลขที่68บ่แม่ยาย บ้านเลขที่86ค่ะ
บ้านเลขที่86เนาะ
เออโอ้ยคนฝันเกี่ยวอยู่นี่หลายคนเลยเนี่ย
เพิ่นฝันว่าจังไดแน่ก็ป้าบอกให้ฟังแน่
อีเพชรข้างบ้านนี่ล่ะมันว่า ฝันว่าป้าน้อยนี่แต่งโตงามงามใส่สร้อยทองอยู่เต็มข้อเต็มแขนนึงมันมาสอนให้ฟัง
ว้าย
บ้าน อยู่ข้างบ้านคนกระเต็มเฮือนมึงมันว่า
แสดง
เต็มเฮือนอีแม่นึงมันว่าอีเพชรอยู่ข้างบ้านน่ะอีแม่เอ้ยมันว่า
แสดงว่าป้าน้อยนี่ที่สิมีโชคหลายกว่าคุณยายบ่
ว่าได้ซื้อจักบาทซื้อเลขแม่ยายนี่ล่ะซื้อเลขคุณยายนี่ล่ะ
โอ้เขาเจ้าฝันว่ามีคนมาเต็มบ้านมากินข้าวกินน้ำจังซี่บ่
แม่นอัน มันเว้าความฝันให้ฟังเมื่อคืนวานนี่ย่างมาอีแม่อีแม่มันมาเว้ากับแม่ฟังนะ
ครับ
ฝันว่า อันป้าน้อยนี่ใส่ทองเต็มข้อหนึ่งแต่งตัวก็งามผมนี่สีสวยมันวางสีหน้า แต่งตัวงามทองนี่เต็มข้อเต็มแขนแล้วก็คนเต็มเฮือนเจ้าหนึ่งมันว่าจังซี่
ครับ
อันบ้านเลขที่นำล่ะแม่ใหญ่ว่าสำคัญบ้านเลขที่มันมัก
แม่นอยู่เพราะว่าหลายคนเพิ่นก็ถามว่าบ้านเลขที่คุณยายหลายปานใดอายุหลายปานใดอายุน่ะผมฮู้จักอยู่73แต่บ้านเลขที่ผมบ่ได้ถามจักเทื่อเนาะ
86
บ้านเลขที่86อายุ73ปี เอา
73หมายว่า73ปี
คือสิครบถ้วนนะเนาะบัดนี้เนาะป้าเนาะ
บัดนี้อันอิหยังก่อที่ว่าแม่เหียนเขาฝันว่ามื้อคืนนี่เขาได้มากินข้าวอยู่เฮือนนี่เนาะ ที่จนเหลือปากเหลือหยังเขาว่า ยามมื้อเช้าเขาเลยมาถามแม่ใหญ่ว่าแม่ใหญ่เจ้าได้เลขตัวใดแม่ใหญ่ก็เลยบอกตัวนี้ไปนั่นนะ
ก็ย้อน
คนฝันได้กินได้อยากได้เกี่ยวจังซี่นะ
ก็ย้อนว่าเพิ่นฝันว่ามีคนฝันว่าได้กินได้อยากอยู่บ้านคุณยายน่ะ จะว่าเขาเจ้าถามบ้านเลขที่นำ เพราะว่ามันเคยลอยเป็นบ้านเลขที่เด้
แม่น แม่นอยู่ อาจจะลอยออกไปจังซั่นนะ สองคนเลยเด้มา มาเกี่ยวแล้วก็มาเว้ามาถามแม่ใหญ่จัง
โอ้ สองคนแล้วบ่นี่
สองนี่ คนที่สองมาถามแม่ใหญ่มื้อเช้า
ว้าย คือฝันคือกันแท้ คือคนนี่เหรอ
ได้กินข้าวเฮือนแม่ใหญ่เต็มอิ่ม เต็มปากเต็มคำ เขาว่าจังซี่ เมื่อคืนเขาฝัน อาหารเต็มเฮือน มื้อเช้าเขาเลยมาถามแม่ใหญ่ เจ้าได้เลขตัวใดแม่ใหญ่ ถามเลขแม่ใหญ่ ลาวก็บอกไปจังซี่นะ คนที่สองนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้แม่ใหญ่ลาวก็ฝัน แล้วก็ได้ของเต็มเฮือนเต็มซาน แล้วของมาให้อยู่ตลอด ลาวสอนให้ฟังนะ ยามมื้อเช้าลาวก็สอนให้ฟังจังซี่นะ
ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ป้า
อัน
ฮะ
ก็คุณยายขายกระเช้าคู่ละ 242 บาทแล้ว ขายดีแล้วว่าได้เงิน
ขายแจกัน
เออ
ขายแจกัน คุณยายพระภูมิเจ้าที่มาให้ขายแจกัน
เออ อยากได้เงินก็ขายแจกันเอา เพิ่นว่า แม่ใหญ่เว้าให้ฟัง
<laughs>
สองคืนสามคืนนั่นล่ะ ลาวสอนให้ฟัง ความฝันนี่ ขายอันราคา 242 บาท ลาวว่าจังซี่ คุณยายพระภูมิบอกให้ขายราคาเท่านี้ แม่ใหญ่ลาวก็ขาย ขายได้เงินบักหลายหนึ่งกู ลาวว่า เต็มหนึ่ง ลาวว่า <laughs> บาดนี้ตอนนั้นลาวก็ว่าเลขสิหามแม่นบ่ ตอนพอเทืองมาแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
ตอนมื้อคืนคุณยายมาบอกว่าเลขยายสิลดลง 15 ลาวว่าจังซี่นะ
เลขล่างน่ะเนาะ เลขล่างลดลงเป็น 15
แต่ว่าเลขใหญ่ลาวบ่เปลี่ยน ลาวก็ว่าจะให้ขายแจกันราคาเท่านี้เท่านั้นนะ
ครับ
ลาวบ่เปลี่ยน
ก็มีหลายคน ก็มีหลายคนอยู่ป้าที่เพิ่นว่างวดนี้น่าจะเป็นเลขหาม เพราะว่าเลขพี่เลขน้องออกแล้วงวดที่ผ่านมา เพิ่นว่างวดนี้เป็นแต่เป็นเลขหาม หลายคนเว้าอยู่
บาดนี้ตี 3 กว่า ตี 4 เพิ่นก็ได้ยินตะโกนฮ้อง 79 79 เพิ่นไปนั่งสอนให้ฟังมื้อเช้าตี 4 นะ
<laughs>
เพิ่นว่าพวกสองเจ้าบ่ทันตื่นดอก เพิ่นว่าเพิ่นตื่น อันใหญ่มาวน คุณยายมาวนหลายแล้วนอนบ่ค่อยหลับนะ
โอ้ คุณยายพระภูมิเจ้าที่มาหาเพิ่นแม่นบ่
เขาบอก 15 ติ เออ ว่าลาวก็นอนบ่หลับ ลาวก็ฮู้เมือแต่เช้า ลาวก็มาได้ยินเสียงกะโปฮ้อง 79 79 แล้วตอนที่ว่ากูเช้าตี 4
ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ป้าน้อย ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปลงให้เขาเจ้าเบิ่งครับผม
ค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอให้โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ มีโชค มีลาภนะครับ ค่ะ งวดนี้ มันหมานสุผู้สุคนเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นจั่งใดครับท่านผู้ชม ป้าน้อยฝันละกาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟัง และอีกอย่างก็ยังมีเลขแม่วาดตามก้นมาเนาะครับเนาะ เลขแม่วาด หลายคนหลายท่านอาจจะว่าคือหลายคักแท้พ่อเทืองสิซื้อถืกว่าซั่น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อเทืองคิดว่าน่าจะเป็นเลขตัวเดิมๆ บ่ว่าจะเป็นปู 19 หรือว่าของคุณยาย 270 พ่อเทืองคิดว่าเป็นตัวเดิมๆครับ ตัวใกล้ๆเคียงกัน ที่เห็นในหลายสถานที่ที่พ่อเทืองไปติดตามมาเนาะ แต่ว่าเลขแม่วาดนี่ก็จะแปลกแตกต่างหมู่แน่ แต่ว่า 63 นี่พ่อเทืองก็คิดว่าเป็นตัวเดียวกันอยู่เด้ครับ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน 63 93 เห็นบ่ครับ ก็ตรงกับเลขดังๆ หลายๆสถานที่เนาะ ครับผม ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชม พ่อเทืองเองจะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ตัวเลขก็ยังที่ได้บอกไปนั่นล่ะครับผม ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้สุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคน โชคดีมีตังค์ใช้ ให้มีเงินมีทองใช้กันทุกมื้อสุมื้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ให้โชคดีกันทุกๆคน ทุกๆครอบครัว ไปละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ